มา สวัสดีจ้าพี่น้อง มามื้อนี้น้องบีจะมาดังไฟก่อเตา เตรียมของออกขายพี่น้อง ก่อเตาก่อน สวัสดีจ้า ก่อเอง เอาไฟขึ้นปติด ก่อเตาถ่าน เตรียมของออกขาย ผู้ใดอยู่ใกล้อยู่ไกลอยากกินแวะมาเด้อพี่น้องเด้อ แวะมาทางเฮ็ดมาหาน้องบีก็ได้ เนาะผู้ใดผ่านทางมา อยากกินไส้กรอกก็แวะมา เมืองมือ ดำ ก่อไว้ก่อน มันต้องบีสิพามามึง เออเออเออขากล่องมึงมือ <laughs> สู่ชีวิตคักพี่น้อง ก่อเตาเห็นมันเป็นทานเดี๋ยวน้องบีสิไปเอาใส่กรอกพูนตากไว้ ภาวนาฝนซอยน้องบีในเด้อมื้อนี้เป็นมืดๆฝนทางหน้าแหละ ขอให้ขายของหมดสักก่อนแห่งตกก็ได้ดอก ให้ขายของหมดสักก่อน อันนี้ผู้จะไปขายน้ำแม่นบ่ โอ้ยผู้ใดว่าพื้น ออกขาย เดี๋ยวจังหน่อยเด้อ ฮะ เนี่ยเอว่าออกไปไป ดังเตาถ่านเนี่ยมันติดซะก่อนพี่น้องน้องบีให้สิไปตัดเอาไส้กรอกมา อันนี้ของเฮาก็จะมี ขิง ขิงดองมีขิงดองน้องบีเฮ็ดเอาเองเด้อ น้องบีเฮ็ดเองขิงดองถ้าอยากให้มันเปลี่ยนสีก็บีบน้ำบักนาวใส่จักสองสามเปียงก็ได้ อันนี้ก็จะเป็นกะหล่ำกะหล่ำที่เฮาล้างเตรียมไว้แล้วใส่ถุงไว้ เพราะว่ามันบ่ได้มีกะลังโฟมมีอิหยังพี่น้องตอนตะกี้น้องบีเอาลังโฟมใส่ไปมันเกะกะแหมมันหยิบยากน้องบีเลยใส่ถุงเอา มันแฮ่งบ่เกะกะเฮา มังทานกัน ไปเดี๋ยวน้องบีพาไปเมืองไส้กรอกมันแห้งไป ต้องให้มันแห้งจักหน่อยพี่น้อง ถ้ามันบ่แห้งมันจะ เฮ็ดยาก เนาะ ไป ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยวน้องบีขอเฮ็ดหยังให้มันแล้วก่อนพี่น้องขอบพระคุณหลายๆเนาะสำหรับคลิปนี้แล้วก็คลิปที่ผ่านมา มื้อนี้ ลำลาไปก่อนพี่น้องกราบสวัสดีจ้า